คุณเฟิร์สคะ เหมียวท้องค่ะ
ฮะ เธอท้องเหรอ
ค่ะ
แล้วรู้นานหรือยังอ่ะ
เพิ่งตรวจเจอเมื่อเช้านี้เองค่ะ
แต่ถ้าแม่รู้ล่ะ
เราจะทำยังไงดีคะ
อีนาย มึงอย่าปากโป้งไปบอกคุณแม่นะ
นายไม่บอกนายไม่ยุ่งนะไม่บอกโอ้โหไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
นายจะเอาไปบอกคุณนายไหมคะ
มันคงไม่ไปบอกหรอก ท้องเลยสิ
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
บอกคุณนายได้ไหมว่า บอกไม่บอกบอกไม่บอก บอกบอกคุณนายเลยแล้วกันคุณนาย คุณนาย คุณนายอยู่นะ คุณนายคุณนาย คุณนายคะ อีโฟท้องกับคุณมะเหมี่ยวค่ะ
ฮะแกว่าอะไรนะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อีมะเหมี่ยวท้องกับคุณโฟค่ะ
ฮะ อะไรนะ
อีมะเหมี่ยวท้องกับคุณเฟิร์สค่ะ จะบอกคุณนายไปแล้ว คุณเฟิร์สมันต้องฆ่าฉันแน่เลยอ่ะ ฉันจะลากลับบ้านสักเดือนหนึ่งก่อนจะลากลับบ้านนะ
อีเมลนี่มันยังมีฝุ่นอยู่เลย แม่ครับมาแล้วเหรอครับ
ผู้หญิงอื่นนี่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมแกถึงเลือกอีนี่มาเป็นเมีย แกก็เหมือนกัน ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงมันนี่เลย ดูสารรูปแกสิ ฉันไม่เห็นจะมีอะไรที่แกเหมาะสมกับลูกชายฉันเลย
แต่แม่ครับ ผมรักมะเหมี่ยวเขาจริงๆนะครับ ผมทำเขาท้องแล้วว่าแม่ผมต้องแต่งงานกับเขานะครับ
ไม่รู้ล่ะ ฉันจะไม่ยอมรับอีหนังนี่เด็ดขาด และถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ และแกยังยืนยันที่จะเอาอีหนังเนี่ยมาเป็นเมีย อย่าหวังเลยนะ ว่าแกจะได้ทรัพย์สมบัติของฉัน แม้แต่บาทเดียว
คุณแม่
อีหนังขี้ข้า แกอย่าเพเยอหน้ามาร่วมสกุลกับฉันนะ
แม่ เหมียว เหมียวเป็นอะไรหรือเปล่า แม่
พ่อหมอคะ
ไม่เจอกันนานเลยนะอีหนู มาหาข้าวันนี้ มีธุระอะไรกับข้าไหม
หนูเกลียดแม่ผัวหนูมากเลยค่ะ หนูอยากให้มันตายโหงตายห่าไปซะ พ่อหมอพอจะทำให้มันตายภายใน3 วัน 7 วันได้ไหมคะ
เรื่องแค่นี้ ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ รับยาวข้าไป ผสมใส่อาหารให้มันกินทุกวัน รับรอง3 วันมันตาย ตายแบบไม่ทิ้งร่องรอย
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ผสมใส่อาหารให้มันกินทุกวัน รับรอง3 วันมันตาย ตายแบบไม่ทิ้งร่องรอย
ทำอะไรอยู่ครับเมียว
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ กำลังจะเอาของไปเสิร์ฟให้คุณนายเลยค่ะ
อืม นี่มันทับทิมกรอบนี่ ของโปรดของคุณแม่เลยนะ มะเหมี่ยวทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่ คุณแม่ผมทำคุณขนาดเนี้ย คุณไม่โกรธแม่ผมเหรอครับ
ยิ่งคุณนายเขาเกลียดเหมียวเท่าไหร่ เหมียวก็ต้องทำดีกับคุณนายมากเท่านั้น คุณนายเขาจะได้รักเหมียวกับลูกไงคะ
น่ารักจริงๆเลย อ่ะงั้นพี่ไปทำงานแล้วนะ
สู้ๆนะคะ
ครับ
คุณนายคะ ทับทิมกรอบของโปรดของคุณนายค่ะ เหมียวทำเองกับมือเลยนะคะ
นี่แกทำเองเหรอ
ค่ะ
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
แต่เหมียวทำสุดฝีมือเลยนะคะ ยังไงคุณนายลองชิมดูก่อนนะคะ
นี่ รำคาญจัง ไปให้มันพ้นหน้าฉันเลยไป มานี่หน่อยสิ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
สาคูเนี่ย แกเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ อยากกินบัวลอยจังเลยอ่ะ ฉันไม่ได้พูดให้ใครฟังนะ ฉันพูดกับตัวเอง ไม่มานั่งยิ้มอะไรเนี่ย ไปได้แล้ว
ค่ะ อะไรวะ
หยุดนะ นี่กำลังจะทำอะไรเนี่ย ไปนั่งนู่น
ได้ค่ะ
กลิ่นกะทิหอมเชียว ทำยังไงเหรอ
เหมี่ยวคั้นเองกับมือเลยนะคะ
ฉันขอชิมหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
รสชาติดี ไม่หวานเกินไปเลย เหมาะกับคนแก่อย่างฉัน แต่ฉันว่านะ มันไม่เหมาะกับหน้าตาแกเลยนะ ไปแอบซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแน่แม่
มันนั่งทำอะไรอยู่นี่ล่ะ ไปซะ จะไปไหนก็ไป มีอะไร
แม่ครับบัวลอยไข่หวานอร่อยไหมครับ
ก็งั้นงั้นล่ะ
งั้นแต่ผมเห็นแม่แข็งแรงขึ้นนะแถมยังอ้วนท้วมสมบูรณ์ด้วย
นี่ มาถึงก็ปากเสียชนะแก
โอ้ยยังไม่หายอีกเหรอครับแม่
อ้วนเอิญอะไรกัน ฉันก็ยังปกติของฉันดีอยู่ แถมยังแข็งแรงขึ้นด้วย
อืม โอ้ อืม ผมซื้อของโปรดมาให้แม่ด้วยครับ อยากกินไหม เดี๋ยวเฟิร์สไปเตรียมสำรับให้นะครับ
เองจะบังอาจข้ามากเกินไปแล้วนะ มีเรื่องอะไรพูดมา
พ่อหมอให้ยาอะไรฉันมาเนี่ยไม่เห็นมันตายเลย
มันคือยาสมุนไพร ทำให้ร่างกายแข็งแรง พูดง่ายก็คือยาอยู่ แล้วผลตอบรับเป็นยังไง แม่ผัวเอง มันพูดดีกับเองใช่หรือไม่
เออก็ดีอ่ะ
แล้วมันยังทำดีกับเอง ด้วยหรือไม่
เจ้าค่ะ
ตัวเองอยากให้มันตายอีกหรือ ตอบข้ามา ข้าจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครเกลียดใคร โดยที่ไม่มีเหตุผลหรอก คนทำดีเท่านั้น ที่จะได้รับผลที่ดี ข้าว่าเอง กลับบ้านเองไปซะ แค่คุณคิดดีทำดี ทำแบบนี้กับแม่ผัวของเอง ข้ารับรองได้เลยว่าแม่ผัวของเองต้องรักและเอ็นดูเองมากกว่าเดิม
ขอบคุณที่เตือนสตินะคะพ่อหมอ
เองใส่หัวเองกลับบ้านไปแล้ว ไป
เจ้าค่ะ
เฟิร์สเอาอะไรให้แม่กิน
แม่บอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าถ้าแม่ยังไม่ตาย ผมก็จะไม่ได้แต่งงานกับมะเหมี่ยว แล้วก็ไม่ได้สมบัติบ้านหลังเนี้ย
แม่
ลาก่อนนะครับ แม่
แม่ ไม่ได้เสียดายชีวิตแม่ แต่สิ่งที่เฟิร์สทำกับแม่ มันเกิน ค่า บุพการี มันเป็นบาปมหันต์นะลูก มันมี บทใด ที่จะมาลบล้างได้ ชีวิตของลูก จะไม่มีความสุข จะเจอแต่อุปสรรค ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ถึงลูก จะยังมีชีวิตอยู่ แต่ลูก จะเหมือน ตกนรก ทั้ง
แม่
เฟิร์สคุณทำอะไรอ่ะ
แม่ แม่ผมตายแล้ว ผมรู้มาตลอดนะ ว่าคุณพยายามจะฆ่าแม่ผมอ่ะ นี่ไง แม่ผมตายแล้ว
แม่หนูขอโทษนะแม่ แม่อย่าเพิ่งตายสิ หนูยังไม่ได้ทำดีกับแม่เลย หนูขอโทษจริงๆนะแม่
แม่ ผมจะแต่งงานกับมิวแล้ว แม่ช่วยเป็นพยานให้ผมหน่อย
บ้านหลังเนี้ยจะเป็นของเราแล้วเมียว เราจะได้แต่งงานกันแล้ว สมบัติทุกอย่างก็จะเป็นของเรา